รทุก
ไหนรถบรรทุกอยู่ตรงไหน
นู่น
โอ้แล้วมีรถอะไรอีกคะ
ยูเค ยูเคค่ะ
เวลาเขาเรียกน้องเขาจะเรียก
ดูสิ
ยู เค ขานะคะ
ยูเคค่ะดูที่รถบัสสีขาวค่ะ รถบัสสีขาวมากเลยค่ะ
<laughs> น้อง ยู เค เห็นไหมลูกหืม
ดูเคค่ะรถบัสสีขาวไปแล้วค่ะ
ไหนรถบัสสีขาวมามิดูด้วย ไหนอะคะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ ยู เอส ครับ ทำไม ยู เอส คุยกับน้อง ยู เอส ทำเสียงเพราะ ยู เอส คุยกับมามิ ไปแล้วเงี้ยคะ <laughs>
ดูเคค่ะ
ยู เค ขาอีกแล้วดูสิ แต่คุยกับมามิไปแล้วเงี้ย
ดูสิคะรถอะไรคะ
ดูสิคะ คุยกับน้องเพราะมากเลย น้องเค แล้วทำไมน้องเคมองกล้องอย่างนั้นล่ะลูก
ดูเคค่ะ นี่ค่ะดูสิคะรถเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> น่ารักจังเลย ยู เอส รักน้องไหมคะ รักน้องยู
ตาค่ะ
เคไหมคะ
ตาครับ
อืม มามีก็เชื่อว่าน้องจะรัก ยู เอส นะครับ
รถบัสสีขาวมาอีกแล้วค่ะ
ไหนคะ มามีขอดูด้วย โอ้ มามีเห็น มามีดูทันลูก ไปนู่นแล้วเนาะ อืม
ดูเกค่ะดูนี่สิค่ะ รถไปแล้วค่ะโอเค่
อา พี่เอสไปแล้วเหมือนกัน พี่เอสกลับมาระบายสีต่อใช่ไหม ระบายสีต่อ สู้ๆ ส่วนนู่นค่ะ หลับเป็นตายคุณดัดดี้ เมื่อคืนเฝ้าน้อง ยู เอส จนไม่มีแรง อ่า น้อง ยู เค บายบายเนาะ บายบายกล้องนะคะ ดูรถต่อนะคะ โอเคครับ